เล่นเกม ROV ในการปรับสูงสุดอัปเดตล่าสุดในปี สองพันสี่ กับเจ้าตัว Xiaomi Redmi Note สิบสาม กับตัวมือถือราคาเรท สี่พันหกร้อย นะผมที่พีสั่งซื้อมา แรม หก จิก รอม หนึ่งสองแปด ผมมาดูว่าตัวนี้จะเป็นไงบ้างกับการเล่นเกมตัว ROV นะครับ พี่จะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อใต้คลิปนี้ให้กับโปรโมชั่นล่าสุดนะครับ ดูครับผมขอเข้าเกม ROV เลยนะครับ พี่ขอปรับเป็น หกสิบ เฟรมนะผมตัวนี้คือปรับสูงสุดเลยนะครับ เปิดทุกอย่างเป็นสูงครับ ภาพ เอช ดี พี่ปรับเป็นคำว่าสูงครับ การแสดงผล พี่ปรับเป็นคำว่าสูงครับ ทุกอย่าง พี่ปรับหมดนะครับผม แล้วก็ทุกอย่างปรับเป็นสูงหมดเลย frame rate พี่ขอปรับเป็น หกสิบ เฟรม ทุกอย่าง พี่เปิดสูงสุดนะครับผม ขอเข้าเกมลงแรงเลยนะครับ หน้าจอเป็นหน้าจอ หกจุดหกเจ็ด นิ้ว AMOLED นะครับผมสีสันไว้จะได้นอนนะครับผมตัวนี้นะ ลำโพงเป็นลำโพงคู่แบบตัว Dolby Atmos ผมตัวนี้สำหรับตัวชิปผมใช้ ซี พี ยู Snapdragon หกแปดห้า นะครับรองรับคลื่น สี่จี นะ ลำโพงถือว่าเสียงดังฟังชัดมากเลยนะครับ พี่จะขอเล่นตัวนี่ครับจะเล่นตัวไหนก็ได้ครับผมตอนนี้ นี่ไปบนก็ได้ผม อันนี้เหตุการณ์เกิดขึ้นจริงนะครับผม ถ้าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นจริงก็คือ ก็ตามมาเลยครับผม frame rate มาดูว่า frame rate จะเป็นไงบ้างครับ พี่เชื่อมต่อผ่าน Wi-Fi ตัว Wi-Fi ห้า นะครับ ตัวนี้ มาดูว่าความลื่นไหลในปี สองพันสี่ จะเป็นไงบ้างสำหรับเจ้าตัว Redmi Note สิบสาม นะครับ รุ่น Base Model แล้วครับผมบอกเลยว่าหน้าจอลำโพงก็กินขาดแล้วครับผมให้มาคือว่าคุ้มมากกับราคา สี่พันหกร้อย บาทครับ พี่จะแนบลิงก์ในการสั่งซื้อล่าสุดและโปรโมชั่นล่าสุดบอกเลยว่าคุ้มจริงครับมาดูว่าเป็นไงบ้างผมกับเกม ROV นะครับ พี่เล่นไม่เก่งก็ขอไปผมในการทดสอบเป็นหลักเนาะ มาดูผมแบตตอนนี้อยู่ที่เท่าไหร่ครับ แบตอยู่ที่ แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับผมมาดูว่าความร้อนก่อนที่เราเริ่มเกมเนาะ มาดูว่าความร้อนเท่าไหร่นะครับ ยิงให้ดูเลย
ยินดีต้อนรับสู่อาร์
อยู่ที่
โอ
ยี่สิบเก้าจุดเก้า ครับ มาดูว่าหลังจากเราเล่นเสร็จจะเป็นไงบ้างครับ โห สีสันสวยงามมาก ดูครับ
ศัตรูไปด้วยกัน
หน้าจอแสดงผลออกมาได้อย่างสมบูรณ์แบบมาก สวยจริงครับ คือบอกเลยว่าหน้าจอสวยงาม สุดยอดมากเลยผมกับเกม ROV กับการปรับสูงสุดในเจ้าตัว Xiaomi Redmi Note สิบสาม ครับ บอกเลยว่าสุดยอดมาก กับราคา สี่พันหกร้อย บาท ถือว่าโคตรคุ้มค่าคุ้มราคาเลย แค่หน้าจอก็กินขาดแล้วครับผมตัวนี้ สีสันโคตรสวยเลยอะ ดูครับ โห ทัชดีมาก frame rate หกสิบ เฟรมครับ ตอนนี้ frame อยู่ หกสิบ นะครับผมตีบวก สังเกต frame rate ผมนิ่งมากครับ บอกเลยว่า frame rate นี่สุดจริง
ของเราถูกโจมตี
โอ้ สุดมากครับ บอกเลยว่าสุดยอดมาก work มากเลยครับผมบอกเลยสุดยอดจริง
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี เงามืด ดังสายลม
อืม เห็นไหมครับว่ากดทัชดีมากครับ ขอชื่นชมเลยว่าการกดการทัชโคตร work เลย โห ทัชดีมากเลยกับเจ้าตัว Redmi Note สิบสาม ตัวนี้ครับ แบตครับผมเฉลี่ยนะ แบตตัวนี้ ห้าพัน มิลลิแอมป์ผมก็อยู่มาสัก สาม สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์ ต่อ สิบ นาทีครับ ความร้อนถือว่าจัดการดี พีชอบ body มาก ลำโพงเสียงดีมากเลยครับ ขอชื่นชมเลย อันนี้พีอัปเดตเป็นเวอร์ชันล่าสุดแล้วนะครับผม ทัชดีจริง
ของเราถูกโจมตี ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ทัชดีมาก frame rate นิ่งมากเลยครับ เฮ้ย frame rate นิ่งจริงนะ ขอชื่นชมใน frame rate เลยถือว่าดีมากครับผม โห frame rate โคตรดีเลย ผมชอบสีสันของหน้าจอมาก แสดงผลออกมาได้อย่างสมบูรณ์แบบมากเลยครับผมบอกเลยว่ากดง่ายมาก ต้นไม้ใบหญ้ากราฟิกโคตรดีดู โห รุ่นราคาหลักหมื่นยังอายครับบอกเลย
An enemy has been defeated. You have defeated an enemy.
สุดยอดครับผมในการทัชอ่ะ ทัชดี กดโคตรดีครับบอกเลย โอ้โห ทัชดีมาก
An enemy has been defeated.
ทัชโคตรดีครับบอกเลย แล้วพูดรู้สึกว่าเฮ้ยแบตก็อึดนะ แบตใช้ได้ครับผมตอนนี้เริ่มเกมไปมาสี่นาทีแบตลดเป็นหนึ่งเปอร์เซ็นต์
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป An enemy has been defeated. Your team has destroyed a tower.
อืม แบตดีมาก ทัชดีมาก บอกเลย
Ultimate. An ally has been defeated. An ally has been defeated.
อืม frame rate โคตรดี
An enemy has been defeated. You have been defeated. Double kill.
โอ้เสียดายมาก ผมบอกเลยว่า จัดการความร้อนดีแล้วก็ตัวกดหน้าจอคือดีมากครับ confirm เลยว่าเล่นเกมตัวนี้หายห่วงแน่นอนครับ โห the best มากเลยอ่ะ เล่นโคตรดีครับ บอกเลย
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี กำลังไป
ดูครับว่าเป็นไงเวลาตีบวกครับ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ดูครับตีบวกดู frame rate ครับ นิ่งมาก
โจมตี Your tower has been destroyed. An enemy has been defeated. Enemy ultimate. Shut down. An enemy has been defeated. An enemy has been defeated.
บอกเลยว่า frame rate นิ่งมาก แล้วเวลาตีบวกนี่บอกเลยไว้ใจได้ครับผมตัวนี้สบายเลย แบตตอนนี้อยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ
Dragon has been defeated.
Your team has destroyed a tower.
ชอบอ่ะ Redmi Note สามสิบเนี่ย โอ้ Note สิบสามเนี่ยเล่นดีมาก บางทีมันชื่อรุ่นใกล้ๆเคียงกันครับ ดูครับ ดูครับผม ดู frame rate ดูสุดยอดมาก โห บางทีผมตกไปที่ ห้าสิบ นะ เวลาตีบอกเยอะ เอฟเฟกต์เยอะอะ แต่สำหรับพี่บอกเลยว่าสุดยอดได้ ห้าสิบ ก็ถือว่าสุดยอดครับ โคตรลื่น บอกเลยลื่นมาก
You have defeated an enemy.
โอ้โห ดูครับว่า frame rate ครับ ดู frame rate ห้าสิบ ครับ ตกไป ห้าสิบ ถือว่าสำหรับพี่ถือว่าสบายนะ บอกเลย
Your team has destroyed a tower. An enemy has
โอ้ โหโคตรลื่น
double kill.
โจมตี
Ace.
โจมตีป้อมศัตรูเลย โจมตีป้อมศัตรูเลย super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
Ultimate. Double kill. Your team has destroyed a
มันลื่น โอ้โห ลื่นมากเลย frame rate บางทีถ้าตีบวกเยอะๆแบบโหดๆก็คือตกไปที่ ห้าสิบ สี่สิบ นะครับ แต่พี่บอกเลยว่าสุดยอดมากในขนาดนี้อ่ะ
Bloodbath.
โจมตี ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
An ally has been defeated. Shut down.
ขอโทษด้วย
Your tower has been destroyed. An enemy has been defeated. Ultimate. Double kill.
โคตรลื่น <laughs> เล่นดีมาก จัดการความร้อนดีครับ ยังมีครับผม frame rate ถ้าบวกเยอะๆก็ตกไปที่ สี่สิบ สี่สิบห้า ครับ แต่บอกเลยว่ามันนิ่งจริง
Been defeated.
โห หน้าจอของ Xiaomi ทัชดีมากครับ เพลินมากเลยเล่นเกมนี้ แต่ราคา สี่พันหกร้อย บาทนี้คือคุ้มมาก
Been destroyed.
โจมตี โจมตีได้เลย เพรส
An enemy has been defeated.
ป้อมในของเราถูกโจมตี โจมตี
An enemy has been defeated. Onslaught.
โจมตีบ้านศัตรูเลย
Double kill.
สุดยอดตัว
Your tower has been destroyed. Your tower has been destroyed. Onslaught.
สุดยอดมากครับ ทัชดีมาก
Has been
บอกเลยว่าทัชดีจริงครับ confirm เลยว่าทัชดีจริง ยิงครับ สามสิบ องศาจัดการความร้อนดีมากตัวนี้ ขอชื่นชมเลยว่าเจ้าตัวนี้เล่นเกม ROV ปรับสุดได้อย่างสบายครับ แต่พี่ก็แนะนำให้ให้ปรับกลางและเปิด หกสิบ มันจะนิ่งมากครับ แต่นี้พี่ทดสอบให้ดูว่าเปิดสูงสุดมันเล่นได้อย่างดีมากครับ confirm เลยว่าดีมากเล่นเกม ROV ครับผมพี่ก็ขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อราคา สี่พันหกร้อย กับโปรโมชั่นบอกเลยว่าคุ้มมากครับ วันนี้ขอบคุณครับ